ฮอดแล้วจ้ะพี่ น้องนี่จ้ะทางเข้า
Der er jo ingen tvivl, der var promenaden.
เป็นทางดินแดงด้วยจ้า
ของลินบ่มา
ป้ายจอดรถพี่น้อง นี่สิถือหวยอีกแล้ว39
แมวจะกินน้ำอีกแล้ว เอาน้ำไหนก่อน
มีน้ำเปล่าน้ำอัดลมขายนะ ก่อนพี่น้องจ้านี่ข้างหลังพระพิฆเนศด้วยจ้าเด้อ จ้ะไปย่างขึ้นมา นี่ พาคุณพ่อคุณแม่พาหลานหน่อยมา ไหว้พระพิฆเนศจ้า
โอ้ยรำคาญ เพิ่งในพวกถูกไฟแล้วผม
นี่บอก
นี่ละจ้านี่ละจ้า
ตัวนี้บอก มันบ่แม่นว่าโอ้ยตัว
กะบ่แม่นวัดพระพิฆเนศ เป็นพระพิฆเนศ
มีบอกข่าวพี่กระเดะ เอาหน้ามันก็มีนะ
ขึ้นมาพี่ พี่น้อง
มาขอพรก่อน
มันจะมีมัน
ใหญ่ใหญ่จ้ะ
เอาน้องไม้พูดเกือบก่อน
นี่จ้ะ ใหญ่คัก
เออปิดก่อนปิดก่อนไปเรียกก่อน
หมดแล้ว มานะ เลือดผ่าเห็นบ่ ไป
น้องมาไหว้พระพิฆเนศองค์ใหญ่ในตะเคียนเตี้ยเนาะจ้ะเนาะมาเบิ่งรอบๆจ้ะพี่น้องมีหนูพร้อม จ้ะ องค์ใหญ่ใหญ่พี่น้องจ้ะงามงามจ้ะเพิ่นค้นพบ ขอให้หน้าที่ ใหญ่ค่ะพี่น้องจ้ะ มีงูพร้อมพี่น้อง เข้ามาพี่น้องสิพามาเบิ่งข้างหลังพร้อมพี่น้องเนาะ จ้ะ ให้เบิ่งโศกน้ำกันได้พี่น้องจ้าโชคโชคมันมานจ้ะ นี่จ้ะ อันนี้ด้านข้างนะพี่น้องเนาะ แล้วก็ด้านหลังจ้ะ ต่อด้วยด้านหลังนะพี่น้องงามงามพี่น้องใหญ่คักพุ่นนะ ข้างหน้าจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะมีงูนะพี่น้องจ้ะ พี่น้องจ้าวัดประทีปเสริมดวง ต่อไปทางพระพิฆเนศ นี่จ้ะประมาณนี้นะจ๊ะเนาะ รอบๆนะพี่น้องจ้า